ทำไมไม่ยกจำปาให้พวกมันบ้างทำไมต้องเป็นฉัน อะไรที่ไม่ดี พ่อก็ลงที่ฉันตลอด พ่อจะหมายว่าฉันไม่ใช่ลูกของพ่อ
มึงไม่ใช่ลูกกู มึงเนี่ย ไม่เป็นใช่ไหมฮะมึงไม่เป็นใช่ไหม
หยุดหยุดพอแล้ว
ไป
มากเกินไปแล้วนะมึงจะฆ่าลูกกูใช่ไหม
แล้วมึงไม่อยากตาย มึงกับกูมันหนี้มันนัก แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปใช้หนี้มัน แค่ยกอีนางสโหนเป็นเมีย มันจะหนักหนาอะไร
มึงเช็ดหน้าเช็ดตาแล้วไปกับข้า ใช่ว่าข้าจะเอาเองไปฆ่าแกง เองงามปานเนี้ย ขี้คร้าน เขาจะเอาอกเอาใจ อยู่สุขสบายไม่ต้องจูงควายไปนามันไม่ดียังไงวะ
ถ้าฉันไม่รัก ต่อให้ฉันนอนเป็นกองเงินกองทองฉันก็ไม่มีความสุขแม่
มึงอย่างโง่ไปไหนเลย ความรักมันกินไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีจริง
แล้วแม่เคยรักฉันบ้างไหม ฉันเป็นลูกแม่หรือเปล่า ตั้งแต่ฉันจำความได้ แม่ไม่เคยอยู่ข้างฉันเลย ฉันอยากรำอยากร้อง แม่ก็ขวางฉันตลอดแต่ฉันก็ยอมใจแม่ตลอด แต่จะให้ฉันไปเป็นเมียผีพนันอ่ะฉันอยากไม่ได้แม่ แม่พูดถึงแต่เรื่องเงินของเขา นี่แม่รักฉันหรือว่ารักตัวเองกันแน่
มึงเลิกความนั่นแหละไปกับกูก่อนที่มันจะตาย
ปล่อยฉัน
พอ
ไปกับกู
ปล่อยฉัน
พอแล้วพอแล้วกูบอกให้พอแล้วกูบอกให้พอ
ไป ไป
พ่อก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน ทุกครั้งที่มีปัญหาก็ต้องให้ฉันเป็นคนแก้ ถ้าพ่อไม่กินเหล้าไม่เข้าบ่อนพวกเราก็คงไม่มีหนี้ พ่ออยากให้ลูกอยู่สุขสบายใช่ไหมจ๊ะ อยากให้ลูกได้ดี จำปาไงจ๊ะ จำปาก็โตเป็นสาวแล้ว ทำไมไม่ยกจำปาให้พวกมันบ้างทำไมต้องเป็นฉัน อะไรที่ไม่ดี พ่อก็ลงที่ฉันตลอด พ่อจะหมายว่าฉันไม่ใช่ลูกของพ่อ
มึงไม่ใช่ลูกกู
ไอ้ดวง มึงรู้ตัวไหมว่ามึงพูดอะไร
ทำไม กูจะพูด แม่มึงอะท้องกับคนอื่น แล้วใส่ความให้กูเป็นพ่อ มึงไม่มีสายเลือดกูแม้แต่หยดเดียว
กูสั่งให้มึงหยุด
กูไม่หยุด กูเลี้ยงมึงมา ทั้งทั้งที่มึงไม่ใช่ลูกในไส้ของกู มึงต้องตอบแทนบุญคุณกู
ไม่หยุด
ไปใช้ได้หลังกู
ไม่หยุดไม่บอกให้พอกูบอกให้หยุดไงกูบอกให้หยุดหยุดไงหยุด
ไป ไป
มึงจะไปไหนก็ไปไปกูบอกให้ไปไง
มึงอย่าไป
ไป
อีโซโน อีสโน มึงกลับมา อีสโน